ไม่ทรงค่าไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้งห้องปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะโกโก้กูก้นกูตีกูตังตะหมดตังเสียงค่ะออ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนรายการเสียงข่าวโตเมืองเฮาค่ะในวันเมื่อในเลยหางแห่นข่าวเงาละลายโหที่ได้มาปืนผ่าปันปีๆน้องๆเฮาในค่ะออ อ่อนตั้งสุดในย้อนถามพี่น้องค่ะอีกนึงค่ะเนาะว่าจองและยินถ่อมเสียงแจ้งแรงในค่ะเนาะเสียงจองแจ้งแรงจังหือเนี่ยก็จอยปันมาตั้งหันถึงไลในค่ะ ปนนั้นจึงอ่อนตั้งสุดเฮาค่ะได้มาถ่อมได้ข่าวงาโหในกำเหลียวค่ะ เค ไอ เอ ใจปิตุจิตมานปางค่ายออกเมืองหยอก้นเมืองไม่ใจโกเป็นปางตึกว่าจังไหน ซึกขาง เค ไอ เอ ใจจุ่มปิตุจิตมานปางค่ายออกเมืองหยอจะเว้งลาเซียวก้นเมืองปื้นตีไม่ใจโกเป็นปางตึกว่าจังไหน ป่นมาเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั้น ซึกขาง เค ไอ เอ ใจจุ่มปิตุจิตมานปางอันปักตับไว้ตีตั้งเขาออกเมืองยอจะเว้งลาเซียวในข้าวตั้งสองวันให้ค่ายเยาวันในสีตาตั้งฝ่ายจุ่มปิตุจิตมานปางอ่ำย่อมค่ายก้นเมืองปื้นตีไม่ใจโกสองฝ่ายเป็นปางตึกกัน ก้นเมืองยอก็หนึ่งลาติโพดอยฮอกว่าดับปิตุจิตมานปางในเขาปักไว้ตีตั้งเขาเมืองยอเมื่ออ่อนตั้งตีนันเป็นองตีตับซึกมานมาปักอยู่ไว้ไว้ซึกมานถอนค่ายออกกว่าตีนันยาวจุ่มปิดตุจิตมานปางขึ้นมาปดแดนต่างเอามามีข้าวตั้งสิบปีป่ายาวก้อมในแลตีใน จุ่มหนึ่งใจค่ายจุ่มหนึ่งอ่ำย่อมค่ายในได้ก็เป็นอันลีไม่ใจโกมีเพซึกเพสือค่ะอ๋อว่าจังไหนฝ่ายหนึ่งย่ำเหลียวตั้งฝ่ายออกเว้งลาเซียวตั้งออกทุ่งเมืองหยอเจ้าในเป็นจุ่มอ้อยหลีปอดห้องเมืองนังซึกเกากลาง เอ็ม เอ็น ที เอ เอ ซึกตั้ง ที เอ็น แอล เอ แลซึกค้าง เค ไอ เอ เจ้าในต้งหนึ่งกว่ามาหาวแห้ง ย่ำเหลียวตั้งปอดสายทุ่งเมืองหยอในก้อยถูกจุ่มยิบกองการเจ้าคือปิกอึดลอกดาวไว้ย้อนตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพร่ลามตั้งปอดตอนนั้นว่าจังไหนค่ะ ก้นเมืองหยอลาดเนว่าแต่เอาวันที่เศร้าในมาซึกขางเกากลางแลตะอ้างเขาโฮมกันเสียวและปิกอืดตั้งแปดดีเซนตั้งอันไก่จู้กันลาเซียวเมืองหยออ่ำปันก้นเขาออกกว่ามา ลูกตั้งลาเซียวมากก็อ่ำไหลลูกตั้งเมืองหยอในเสียกว่าลาเซียวก็อ่ำไหลย้อนประว่าตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในเสียวและลอกดาวไว้ว่าไหนค่ะลองในเดเลยว่าเป็นลองยาเผิดตอนตาก้นในปืนตีกว่ามาได้ออกว่าจังหนังไหน นอกเลือนั่นในแต่เอาวันที่เศร้าในกว่า ตั้งจุ่มซื้อเกากลางก็ซ้ำออกลิงมาปอดตอนตั้งทุ่งเมืองหยอในแต่เอาข้าวย่ำกลางคืนสิบโมงกว่าต่อพอถึงสี่โมงกลางในเจ้าห้ามก้นในปืนตีออกเฮิรนเย่กว่ามาว่าไหนค่ะออข้อมูลอันในสื่อข่าวโพดได้ฮอกออกไว้ค่ะ ลูกดีในเสียวและกำในเฮาคาเทออนพี่น้องค่ะเมื่อด้วยเงาลายตีตั้งปอแสนวีว่าจังไหนคะนอพี่น้องค่ะถ่อมกันอยู่ที่ไรเว้งไหลต้องตั้งมาไหลค่ะนะ ผู้ก้อนเอิงนำจะลาบแสนวีย่ายื้อวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางในใจสวยป้าอายุมสี่สิบปีผู้ก้อนเอิงนำจะลาบถูกก้นให้สามก่อขี่รถเครื่องมายื้อมันใจในแกนำจะลาบวานโปกในเอิงนำจะลาบเจเว้งแสนวีเจตอนลาเซียวจึงได้ปอทองหมากกองเตอร์ใส่มั่นใจสองลูกว่าในผู้ต้องหนึ่งในตรงวงก้นก้นหนึ่งเจเว้งแสนวีลาติโพดยฮอกว่าใจค่ะออผู้ก้นเอิงนำจะลาบใจสวยป้ายาก้นสามก็ขี่รถเครื่องมาลำหนึ่งในเกนำจะลาบวานปกก้นให้นั่นในยื้อใส่สามลูกเตือนยามั่นใจสองหวยตีกองกอมั่นใจลูกหนึ่งและตีหน้าผักคนตามั่นใจลูกหนึ่งว่าไหน เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั้นย้อนไม่ใจโกเลือดกามที่ในออกออในเสียวและเลยเอาโตมั่นใจค่ะส่งที่ห้องยาลาเซียวสืบและเอาโตมั่นใจที่ห้องยาลาเซียวเสสืบส่งจู้ห้องยาที่เว้งปางอู้ว่าจังไหนค่ะก็อันมายื้อผู้ก้อนเอิ่งในเป็นไผย้อนสั่งไหนต่อถึงวันเมื่อในไปไลไปตีไลไหนค่ะอำไลฮู้ว่าเป็นไผในออกก้นวานแต่ก็ลาดว่าอำแลบใจจุ่มยิบกองกลางว่าในผู้ต้องหนึ่งในตรงวงก้นสืบลาในเทียงว่าอยู่ที่เฮาคาถ้าสั่งด้วยแต่ก็เดี๋ยวเดเกี่ยวกับเลยลองสุนโตไปมักมีก้อยค่ะตอนเลี้ยวในมั่นใจซ้ำเปิดไว้ปั๊มน้ำมันแลห้านขายข้าวพักดีโหวันนำจะลาบเขานั่นไว้เตมีก้นอำห้านใจเสียวแลเฮ็ดใส่มั่นใจก็เป็นไรมั่นใจในเป็นก้นกัดแขนเป็นก้นหลีเขาเลยกูปากูฝ่ายและจุ่มนั่นจุ่มในอันแป้งจังต่อมั่นใจได้ก็เตอำนี่เนี่ยค่ะเลือเสการสุนโตไปมักมีก้อยว่าไหนเกี่ยวกับเลยลองผู้ก้อนเอิ่งนำจะลาบถูกยื้อนั่นเสียวและก้นเมืองปืนตีแต่ไม่ใจย้อนว่าอ่ำมีลองข่มลมสังว่าจังไหนค่ะอ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็สื่อข่าวผู้ใดฮอกออกไว้ค่ะ ลูกดีในเสียวและกำในเฮาค่ะที่อ่อนพี่น้องค่ะกอดด้วยเงาลายตีตั้งเกียกแม่เนี่ยค่ะเนาะอ่ากอดด้วยเงาลายเมืองใต้หลายตีหลายตั้งหลายป้อนหลายตอนเนี่ยค่ะนะ ซึ่งมันติ่งยอบลูกจุ่มปลาฮิตาก้อนหนึ่งที่เว้งเกียกแม่วันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางคืนลึกหมอกสิบสองโมงนั้นคอเสียซึกมานตั้งปลิเย่โฮมกันเสียวและเขาติ้งยอบใจเกี่ยวเด้งอายุมสี่สิบแปดปีปอกแปดจะเว้งเกียกแม่จึงได้ปอดห้องอิงเนอลองตั้งเส อิงเนอลองตั้งสังเสเขาติ้งยอบอันว่านั่นอำไลคู่ไหนค่ะผู้จ้อยเทียมตรงวงก้นปลาฮิตาเกียกเมก้อนหนึ่งลาติผู้ตวยหอกว่าใจค่ะออซึกมานและตั้งปลีเข้าแผวที่เฮิรนมั่นใจซึ่งมานข่าวว่ามีลองโหลตองทำในเสียวและตีกว่าในค่ะว่าทางแต่ก็ตีเกี่ยวกับเลยลองปังในการใจหึมหูก้อยกะว่ามั่นใจก็อำป้อตรงหนึ่งกาหือว่าไหนค่ะ ใจเกี่ยวเด้งอายุมสี่สิบแปดปีเป็นก้นปอกแปดเว้งเกี่ยวเมมั่นใจเป็นลูกจุ้มธรรมะ ธรรมะเดเลยว่าธรรมะ รานิกาในค่ะเนาะฝ่ายจอยเทียมในค่ะอ๋อฝ่ายจอยเทียมตรงวงก้นก่อนนึงว่าไหนค่ะในเจเว้งเกียวเมในตั้งแต่ของสีซึกมานยึดอำนาจจึงเมืองมาต่อถึงย่ำเหลียวก้นเมืองก้นหนุ่มถูกของสีซึกมาน ติ้งยอบกว่าเตมีหมอสิบหกก็ยาวในค่ะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นก็ของเสียซึกมานยื้อกองใส่ในฝงก้นในกลางใจเตือนยาก้นหนุ่มจื้อห้องว่าใจอ่องขายอายุมอกยี่สิบเอ็ดปีไล่หับหมาดเจ็บว่าจังไหนค่ะ ข้อมูลอันในเลยปีมาที่ห้องการข่าวโพดได้ฮอกค่ะลูกดีในเสียวและกำในที่อ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยดีเงาลายเมืองหยอในค่ะเนาะอ่าเมื่อในเฮาค่ะกว่าตั้งเมืองใต้ปอดของนำอีกนึงค่ะทุ่งเมืองหยอจะเว้งลาเซียวผู้ลักจักคนเหลืองน้ำก้นเมืองอำเลยอยู่กัดอยู่เย็นในค่ะว่ายามพ้องตัวเหลียวในตั้งปอดทุ่งเมืองหยอฝ่ายออกเว้งลาเซียวนั้นผู้ลักจักขุดเหลืองน้ำก้นเมืองในปื้นตีอำเลยอยู่กัดอยู่เย็นอำจางตั้มใจไว้วางเฮิรนเยเสียวและกว่าเหตุการณ์ในตึกให้ลอกหน้าเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดย่ำกลางในเจ้ามสามโมงในผู้ลักจากโคดขี่ก้ามาลำนึงเสเขาย่าห้านขายโฟนในเมืองหยอเอิงเมืองหยอเจเว้งลาเซียวจึงได้ปะทองลักเอากว่าโคของในห้านตกแมนเงินหมอกหกสิบแสนปลายนะคะ ก้นอันลักจากโคดค่ะเนาะ วันอันที่เลยว่าวันอันผู้ลักจักโคดเข้าซอกเอาฟอนในห้านนั่นในเลยฮู้ว่าเจ้าของห้านอำอยู่ป้องมาอยู่เฮิรนตีลาเซียวว่าไหนค่ะที่ทุ่งเมืองหยอในเมื่อกาก่อนป่นมาเป็นทุ่งรอดแล้วกัดเย็นตีนึงเสเนี่ยค่ะเนาะอำมีลองเลิดไม่สังเพผู้ลักก้นโจรจังไหนก็อำมีเนี่ยเอาก้อยกะว่าย่ำเหลียวในแต่ก็แต่เลยว่า ยาเมากำก็เหลิงค่ะเนาะอ๋อค่ะก้นลักก้นโจรก้นลักจังไหนก็เหลิงว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ ก้นในปืนตีลานในเทียงว่าป้อเป็นป้อยเป็นล่ามปางซ้อมจังได๋แต่ก็ลดเครื่องก้นเมืองหายกู้ติในค่ะนะก้นลักในมันนำแห้งหนายาวค่ะที่เมืองหยอในตอนหนังลดเครื่องก้นกว่าเฮ็ดสวนจังได๋ก็ยังหายเทียงลูกกวนลงห่มลมอันว่านั้นมันอำมีสังเสอิดยาวว่าจังไหนค่ะไว้เสของเสียซึ่งมันยืดอาณาอำนาจจึงเมืองมาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นสิตั้งทุ่งเมืองหยอในผู้ลักจักคนเหลืองนำมาเหลือเสเก่า จุมยิบกองกลางก็เข้าต้งหนึ่งในปืนตีนนำมาสิก้นเมืองถุงยาติ้งยอบก็มีน้ำก้นเมืองอ่ำมีไผก้นเมืองในอ่ำมีไผอยู่หลังแกดกังปันสุนและสุนเป็นหากินเล่งต้องก็อย่าเพิดกินใจมาแต้ๆว่าไหนค่ะข้อมูลอันในเลยปีมาที่ห้องการข่าวโพดได้หอกออกไว้นะคะ ค่ะเนาะเพราะว่าเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเกี่ยวกับเลยลองเงาลายการวานการเมืองเงาลายที่ในเมืองใต้และสังที่ในเมืองโฮมตุ่มและสังไหนก็เป็นลองที่อันลีไม่ใจได้ๆค่ะเนาะหลายปานหลายฝ่ายนะคะอ๋อค่ะเลือนนั่นก็มก้าอันลีแม่ใจแทงในค่ะเนาะเมื่อเหลียวในก็อันเป็นจุ่มเก็ดกลางก้นเมืองค่ะเนาะและตั้งของสีซึกในก็ไล่เปิดปังตึกจู้กันค่ะเนาะที่ในเว้งว่าสังว่าจังได๋ค่ะเมื่อในก็เป็นตีเว้งเหลือค่ะเนาะอ่าค่ะที่เว้งเหลือมันตะเลในก็เป็นมายาวในค่ะเนาะปังตึกกลางเว้งในค่ะอ๋อ อ๋อค่ะยินโจมพี่น้องค่ะกูก็กูก้นค่ะเอาที่ฮับถอมปันเอ็นปันแห้งไหนค่ะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานและลอดเพกันกูก็เซก้ามไหนค่ะอ๋อ